สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซื้อมือถือกันนะเราซื้อที่เซ็นทรัลเวิลด์นะตรงนี้เป็นลานนี่สวยงามนะดูสิโอ้โห ทำใหม่เลยสวยมากเลยนะลาน นี่เป็น แอล อี ดี รอบ Apple Shop นู่น ที่ใหญ่มากแล้วก็ตระการตามากเลยและที่สำคัญวันนี้เรานั่งแกร็บมาเออไม่ต้องขับรถมาสบายจบนู่นคนเต็มไปหมดเลยนะเราไม่ต้องเข้าห้างเลยนะเดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เราไปข้างนอกกันต่อ พามาเดินนี่มาเดินมา เดิน เออเดิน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 ไปดูนี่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  เดินเดินดู ทำเสร็จเราก็จะไปที่ เอ เอส ข้างบนนะครับเป็นในส่วนของ sonnnet เพราะว่าเราต้องการทำ eSIM เออมีบริการใหม่ eSIM นะครับเดี๋ยวเราจะทำเบอร์มังกรเข้าใน eSIM นะครับ eSIM คืออะไรคือ เอาซิมสองซิมเอ้ย ใส่ในเครื่องเดียวกันเออสามารถรองรับได้ห้าเบอร์โทรศัพท์นะเฮ้ยเราจะทำเครื่อง iPhone ใหม่นะเรานี่เรามาดูเอ้ยสวยงามดูดูถ่ายรูปแคปตรงนี้ก่อนนะเออเนี่ยมาดูดิโอ้โห สวยเลยอ่ะ เราจะไปดูตรงนู้นป่ะ แล้วก็จะมาซื้อแต่ว่า เป็นที่เดียวที่มีเครื่องนะครับที่เครื่องเยอะมากๆเลย เมื่อกี้เราเช็คสาขานี้สาขาของ ไอคอนสยามนะครับแต่ว่าตรงนี้มันใกล้กว่าแล้วของที่นี่มีของครบด้วย เออ ของที่นี่มีของครบเราก็มาซื้อตรงนี้แหละง่ายกว่า
สองว่ามีโมว คุยเรื่องภาษาไทยนะครับถ้าไหนที่ ซื้อ iPad ไปนะครับอยากเรียนรู้อยากสร้างดนตรีบน iPad
โปรธรรมดาพอแล้วอันนี้คือโปรธรรมดา
เราได้นะครับ อีกครั้งนะคะอีกประมาณห้านาทีที่ว่ามีโอว
เราจะไปเอาตรงนี้กัน
ห้านาทีนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
สีเขียวสวยอ่ะ เมื่อกี้โทรมาแล้วอ่ะแต่ว่าตอนนี้ มีของคู่อ่ะมีของคู่โอเคเออแต่ว่าอันเนี้ย ที่เรา
ถ้าสองห้าหกจะเป็นสี่หมื่นสองเก้าร้อยครับ สี่หมื่นเก้าร้อย
นะ สี่หมื่นสองสี่หมื่นหก เขาสีอะมันทำไมมันต่างกันนะ
ครับ จับแล้ว เรารับ trade-in ด้วยนะครับเพราะเครื่องเก่า
ไม่เอาไม่ต้อง แปลว่านี่กำลังดี นี่ใหญ่ แปลว่านี่ใหญ่ไหม
อืม
นี่ใหญ่ไปแปลว่านี่กำลังดี
หายังไงถ้ามี
ได้
พี่ลองพี่ลองถ่ายดูอ่ะพี่ลองพี่กดถ่ายดูพี่ถ่ายเนาะ
ปวด
อืม
พี่สามารถกดเลือกโฟกัสได้ครับ
ภาพยนตร์
นะ
อ่าแต่มันยัง auto อยู่นี่
อ่าอันนี้มัน auto แต่ถ้ามีมีคนเนี่ย auto โฟกัสที่คนแล้วแต่ถ้าแบบไม่ไม่มีคนอ่ะพี่
นี่ไง อ่าอ่ากดมาตรงนี้อ่าสมมติรอตรงนี้รอดาวตรงนี้อ่ะ
อ่ะ ถ่ายลองถ่ายแค่นี้พี่เลือกได้ว่าพี่อยากให้มันโฟกัสตรงไหนบ้าง อ่า คือ
มันติดอยู่อ่ะสมมติเราลองดูเครื่องนี้ก็ได้
เนี่ยนะ ครับมันมันเป็นตัวสแกนที่เอ่อมันจะทำให้เวลาที่พี่ถ่าย portrait หรือมันเบลอหน้าเบลอหลังอะไรเงี้ยมันจะคมชัดมากขึ้น มัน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 จะไม่ได้กินผิวมากๆครับ
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะ
อ้าวนี่ทำเหมือนจะทำไม่ได้เนาะ
กดอัดวิดีโอ
พอได้ได้ดิได้ดิเนี่ยกดอัดปุ๊บได้ได้ได้เหมือนกันนั่นแหละ
โอเคอันอันนี้ได้ได้เหมือนกันพี่แตะได้เนาะ
เนี่ยได้ ได้เหมือนกันแต่มันมัน
อ่ะ เนี่ยพี่มันมันเลือกได้จะให้แบบโฟกัสข้างหลังเนี้ยเลือกได้ เนี่ยครับเป็นโฟกัสข้างหลังแล้ว แล้วแล้วพอพี่ถ่ายเสร็จปุ๊บพี่รู้ไหมว่าพี่สามารถ edit ภายหลังได้ด้วยหรือว่าถ่ายเราถ่ายไปสมมติว่าอ่ะเราเลือก โฟกัสแล้วให้โฟกัสข้างหลังข้างหน้าแล้วพอ พี่ถ่ายเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยโฟกัสผิดอะอยากให้มันโฟกัสด้านหน้ามากกว่าเงี้ยพี่เข้าไปดูรูปภาพแล้วกด
อืม
edit ได้กดแก้ไขเนี่ยพี่เลือกได้เลยให้โฟกัสตรงนี้ มันจะเบลอหน้าเบลอหลังแบบ
มาพี่ไบร์ททำอีกปลาแล้วกัน
เนี่ยครับ เลือกได้
เอ้ย
อืม
นะครับ
ก็คือเราจะกดว่าแต่ปุ่มว่าเราอยาก edit ตรงไหน
ใช่แล้วพี่เลื่อนมาดูแล้วเอ้ยเอ้ยอยากให้มันชัดที่ iPhone อ่ะ เลือกได้มันจะเปลี่ยนมาชัดตรงนี้เลย
อืมแต่มันช้ากว่า มันมันต่างที่กล้องหรือมันต่างที่อะไรอ่ะ
อ่าที่กล้องด้วยครับ
ใช่ไหม
ตัวเลนส์ไม่เหมือนกัน
อันเนี้ยมันช้ากว่า
เลนส์เลนส์ตัวสิบสาม มันมันเป็นเลนส์ตัวรุ่น สิบสอง Pro กับสิบสอง Pro Max ครับ แต่เนี้ยสิบสาม Pro จาก Pro Max มันเป็นอีกเลนส์หนึ่งเลย
มันจะไม่เหมือนกันมันจะไวกว่า
เนี่ยอนุญาตนะครับ
มาแล้วสุกแล้ว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็
รุ่นอะไรรุ่นอะไร
เป็นรุ่นสีนี้แทนนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าสีเขียวมันสวย เออ ชอบเขียวสีเขียวเขาเรียกสีเขียวล็อกซับ
เพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่
รุ่นสีใหม่ล่าสุดเลยของ iPhone 13 Pro นะ เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ซื้อเพราะว่ามันจับถนัดมือ ราคามันต่างกันนิดเดียวเองนะ แต่ว่าจับแล้วมันไม่ถนัดมือ เพราะว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่าง ปัญหามันคือ ปัญหามันคือตรงเนี้ย คือเวลาจับอะ แล้วมันใหญ่อะ มันหลุดมือ ไอเนี้ยเวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ป่ะ มันจะเล็ก จับได้แม่นกว่า ระยะคองอ่ะ คอของมันอะ นิ้วอ่ะมันประมาณเนี้ย แล้วมันมันใหญ่แล้วน้ำหนักมันเยอะ มันทำให้ตรงเนี้ยข้อมันจะมีปัญหากัน เราก็เลยดูว่าน่าจะเป็นรุ่นนี้เห็นไหมนิ้วเนี่ยมันจะข้อมันจะเหลือก็เยอะเยอะกว่านิดนึง แล้วรหัสมันจะเบากว่า แล้วน้ำหนักมัน เบากว่า เนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำหนักกันเราก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อตัวนี้เพราะว่าสเปคกล้องเหมือนกันหมดทุกอย่าง ต่างที่ว่าตัวไซส์ขนาดเห็นไหม ต่างที่ว่าไซส์ขนาดจอเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราดูให้นะก็เนี่ยขนาดจอประมาณเท่านี้นิดนึง อ่าเราก็ลองมาทาบดูนี่ ถามว่าราคาเงินเนี่ยพวกนี้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องเงินแต่เพียงแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ย มันจะใหญ่กว่าสเปซมันขึ้น แล้วน้ำหนักมันก็ขึ้นกว่า น้ำหนักมันขึ้นเนี่ยแล้วมันจับแล้วมันมันจะหลุดมือ มันนี่คือปัญหาหลักที่เราใช้จับมันนั่งนั่งอยู่เนี่ยเดือนชั่วโมงแล้วน้องเอมี่เขาบริการน่ารักมากมาเจอเซลล์คนนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมันแม่ไหมเนี่ย ข้อมันเหลือไหมข้ออะไรมันล็อกได้อยู่ นี่คือเวลาการใช้มันไม่หลุดมือนะ แล้วก็จับตั้งถามว่าตั้งเลยป่ะนี่เราถ่ายวิดีโอเราก็จับนี้ถ่ายไหม เนี่ยอ่ะ นี่เห็นไหมถ่ายวิดีโอเราก็จับแบบนี้ถ่ายก็ได้ไหมมันก็พอดีมือหรือเราจะล็อกแบบนี้ถ่ายไหมมือเนี่ยปกติเราจะล็อกเนี่ย สองนิ้วนาบนาบนาบตรงนี้แล้วกดถ่าย มันก็สามารถใช้งานได้แล้วโหมดที่น้องเขาแนะนำคือโหมดภาพยนตร์คือตรงเนี้ยมันคืออะไรคือมันสามารถปรับจุดเบลอร์ได้เออมันก็น่ารักนะ แต่เอาจริงๆอ่ะผมคิดว่าเราใช้ตัวของโหมดวิดีโอธรรมดาเพราะว่า โหมดวิดีโอธรรมดาเพราะว่าโหมดภาพยนตร์อ่ะมันปรับโฟกัสได้แต่ว่ามันจะมีปัญหาว่า ความคมบางจุดมันจะไม่ได้เพราะมันจะเบลอเห็นไหมครับด้านหลังคือมันจะเบลอเห็นไหมแต่ว่าถ้าใช้โหมดธรรมดาเป็นวิดีโอถ่ายนะ มันจะชัดตลอดเวลาเวลาเราไปถ่ายงานไปถ่ายวิดีโอแล้วผมมันคิดว่าถ้าไงก็ต้องใช้โหมดวิดีโอเหมือนเดิมแหละ ดูจาก ดูจากฟอร์มการใช้งานต่างๆเพราะสีเนี่ยมันจะสดกว่า นะ แล้วก็กล้องมันจะใหญ่กว่า สีก็สีเขียวด้วยก็ถือว่าโอเคนะเมื่อเทียบตอนแรกว่าจะดูสีนี้ สีนี้สีนี้ สีนี้มั้งตอนแรกว่าจะดูสีนี้ สีนี้กับสีนี้ สีเนี้ยสามสีเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะ สีเนี้ยดูดีกว่า สีรุ่นใหม่เนาะ เราก็ตัดสินใจ
อันนี้ก็รุ่นใหม่อันนี้ก็รุ่นใหม่ของสิบสาม
สีตัวนี้ก็รุ่นใหม่อ่าตัวนี้ก็รุ่นใหม่สองตัวนี้เป็นเป็นเป็นสีรุ่นใหม่ล่าสุด เราก็เอาเลือกสีตัวนี้เป็นหลัก น่าจะง่ายกว่า
เขาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้มันไปเดี๋ยววันนี้ตั้มไปแล้ว
นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันไม่เหมือนกัน ใช่ป่ะไซส์ไม่เหมือนกัน
โอ้โหแล้วลูกกุญแจเราไม่มีใช่ป่ะเปิดได้เลย
แล้วก็ ดูอันนี้ดีกว่า เนาะแล้วราคาก็ประมาณเนี้ยราคาบาทเมืองไทยนะดูราคา
ห้องอะไรนะ
ดูตัวเนี้ยสองห้าหกก็เราซื้อแค่สองหกก็สี่หมื่นกว่าบาทนะ ถ้าเป็นตัวนี้ ราคา ตัวนี้ราคานี่ อยู่ที่สี่หมื่นหกถามว่ามันต่างกันนิดเดียวนะสี่พันกว่าบาทนะแต่มันก็ มองแล้วมันหนักอะ คิดถึงการใช้งานปัจจุบันเนี้ยแล้วมันหนัก
ถือมันหนักกว่า
มันมันตัวเนี้ยมันจะหนักกว่าน้ำหนักมันหนักแล้วก็เราดูหนังเราใช้ iPad อยู่แล้ว เราแทบไม่ใช้แบบนี้ดูหนังเลยยกเว้นตอนอยู่เครื่องบินเราก็ไม่ได้ไปเครื่องบินช่วงนี้ไม่ได้บินอยู่แล้ว เราก็ใช้เนี้ยเอาไว้ถ่ายวิดีโอดีกว่าเพราะว่ามันง่ายกว่าเนาะ
เปิดได้เลยประตูเปิดได้เลย
ก็สะดวกกว่าเราก็ตัดสินใจเป็นรุ่นนี้แหละแต่ว่าเอาเป็นสีเขียวแบบเนี้ยเออเห็นไหมเนี่ย
ชั้นแปด
ชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสีเขียวเนี่ยเอาสีแบบเนี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าหายเข้าเข้าไปดูก่อนดิแล้วพี่น้อยมาสำเร็จอะไรดีเปล่า
เออ แล้วมันจะง่ายกว่าชัดเจนแล้วก็เดี๋ยวรอทำบิลน้องจีนี่อยู่
เนี่ยก็รอเขาซื้อไอโฟนเสร็จแล้วก็ไปส่งเขา